สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะพาท่าน ไปดูความคืบหน้าหรือ น้ำนะครับความคืบหน้าน้ำที่เขื่อน นะฮะคนชุมครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ปริมาณน้ำวันนี้ลดลงไปเยอะครับท่านผู้ชม ลดลงไปนะฮะตอนนี้น้ำลดแล้วนะฮะอืม ก็ถือว่ายังปริ่มปริ่มเขื่อนอยู่ครับ ครับวันนี้วันที่หนึ่งนะฮะวันที่หนึ่งตุลาคมสภาพน้ำนะก็ยังดีขึ้นมานิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สภาพน้ำที่ไหลมาจากในส่วนของ ลำตะคองครับท่านผู้ชมตอนนี้นะน้ำมันไม่สามารถไปทางบึงพุทราหรือไปทางลำเชิงไกรได้ นะปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วครับท่านผู้ชม ได้ไหม อะไรอ่ะ
ยังไม่ครับเพิ่งมา
เมื่อวานได้ไปหลายโลไหม
เพิ่งมาครับ
แล้วเมื่อวานมาป่ะ เมื่อวานเขาได้ปลาขาว
วันนะวันนะผมต้มนะวันวานได้ปลานิลตั้งสามสี่กิโล
ที่ไหนอ่ะ
ออกอยู่กันจุ่มครับ
คนชุม
น้ำมันล้นบ่อได้ปลาในสามสี่ตัว
ปลาในตัวใหญ่ไหม
ตัวละโล
นี่วันนี้ทำไมคนวันนี้นักตกปลามันเยอะจังอ่ะ
มันก็โดนไง
ฮะ
ก็ยกถูข้างหลังนั่นน่ะ ไม่ได้มานะผมถังไว้อะ
เออ
ตอนนี้มันโดนปลามันกำลังหาบ่อนไป
อ๋อ
น้ำมันยุบแต่ก็บ้านยุบยุบแล้วมันวิ่งเหรอ
แต่ปลาวันนี้วันนี้ทำไมคันเบ็ดมันเริ่มมากันอ่ะ
ครับมันก็หนีเนี่ยป่ามาเห็นน่ะมันสู้น้ำไม่ไหวเอาไปพักหนึ่ง
อ้าว
แต่หญิงก็เหก็ไม่ไหวกัน
ได้ทอดมั้งยัง
น้ำมันแรง นะครับ
ได้ทอดมั้งยัง ได้ลงได้ลงแหมั้งยัง
เนี่ยเพิ่งมายังวะ
เอาเลยเอาสักแหงดิ
น้องโลจังหวะดีๆได้ไปวานสามถาดเก็บถาดหน่อยเก่ามันนั่นน่ะป่า
ไหนอ่ะ
ป่า นั่นน่ะป่านั่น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 
ไม่กล้ากระตุกพี่ของพี่เหรอตัวใหญ่ไหม
กี่ถาด
ยกได้ไหม ยกให้ดูเดี๋ยวเลยพี่ ตัวใหญ่ไหมโอ้นี่อะไรอ่ะ สวาย
ไหว
ไม่มีค่าถ้าพระปืนก็เรียบร้อยเลย อืมตัวใหญ่
ลบน้ำ
หลบน้ำปลาปลามันหลบน้ำ
น้ำแรงมันอยู่น้ำค่อยนั่นน่ะปั๊บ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 
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่พวกครับมันก็สังเกตเอาแค่น้ำเราสังเกตได้แต่ว่าเราไม่ได้รู้อยู่ในน้ำเนาะ เราไม่รู้ว่ามันของน้ำป่า น้ำตัวป่า ความเป็นมันยังว่านได้เลย แต่ละนั่นน่ะ ตามกฎ ป่า
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมเห็นเลยเหรอ
เห็นครับตาเปล่าก็เห็น
ไหนอ่ะ ใหญ่ไหม
สีแดงก็กินบะหมี่
ส่วนมากเป็นปลาขาวเด็
มันก็หลัวจังหวะมันจะเดี๋ยวเราจะไปตก
อืม
วานลงไปก็แง่ขาดพุ้นเนี่ยพอพอปูน
อ่า
พอป่าน่ะมีมันลบอยู่นะตรงเสาออกมาเห็นไหมเดี๋ยวมันจะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็น ยืนตรงนั่งพิจารณาดู
นั่งเฝ้า
น่ะมุ่งเป้าไปตรงนั้นแหละ
สวัสดีครับพี่ ของพี่เป็น
มันก็ยังว่าว่าคนคนตกกันชุบก็ท่วม
วันนี้มาสังเกตการณ์แล้วพี่
น้ำ
แล้วที่มิตรภาพซอยสี่เป็นไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนี่
ปลาเห็นไหมปลา
ลงแต่มันยังแต่หน้า
ดำว่ายอยู่ข้างล่างไหมน่ะ
หน้าหน้าเซเว่นยัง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 วิ่งไม่ได้
อย่าอย่า แล้วนะนั่นปลานั่นน่ะสีดำๆอ๋อก็ยืนน่ะ เอาขยะเข้ามาเนี่ย ที่บ้านนะ ช่วงสองวันแล้วสามวันแล้ว สามเดือน เดินออกมา
มานั่งมานั่งมานั่งเฝ้าแหเฝ้าน้ำไม่ได้ทอด
มาครับ
อ่า
ตั้งใจมาแล้ว
นี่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 ใครใครจับซ็อกเกอร์ขึ้นมาเนี่ย
อีกน้อยมันไงสลัดเอาไปต้มก่อน เกลือเนี่ยน้ำยำสีเนื้อมันเยอะดิ แต่ว่าเราไม่นิยมกินกันหรอก แหมจะการเนี่ย แหมมันก็พอแล้วแหมมันจะขาด บาด เมื่อบาดจะใส่เบ้าดูนะไหนได้ได้ได้ เดี๋ยว บ้านจะใส่เบ้าโน้นน้ำไม่ดูดหรอก ไม่บ้านกระโดดหรือว่าน้ำเอาน้ำนี้ ก็ดูเนี่ยมันกินแค่โล โอ้ยกูให้วานไปโน้น
<laughs>
เออ ตามรถเข้ามา
ช้อนปลาอะไรน้อง ได้ไหม ตัวเล็กรอดหมดเนี่ย ปลาขาวอะ ปลานิล
ไม่ได้ปลาสลิดนะครับ
โอ้โหเว้ยฝีมือเนี่ยดูได้น้องดูหน่อยดูหน่อย รบกวนนิดนึงปลาอะไรอ่ะ อย่างนี้กินได้เออเอาไปเลี้ยงต่อ
กินนี่ครับ
ท่านผู้ชมครับตรงบริเวณนี้เมื่อวานที่เรามาถ่ายทำนะครับน้ำได้ล้นในส่วนของเอ่อคลองกั้นระบายน้ำนะครับตรงนี้ลงไปนะหญ้าเป็นลาบกองเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้เข้าสู่สภาพปกติแล้วครับแต่น้ำก็ยังสูงอยู่แต่ไม่ล้นเหมือนเมื่อวานครับท่านผู้ชมครับตรงบริเวณนี้ครับที่เขื่อนคนชุมครับหรือประตูน้ำคนชุมนี่เอง ตัวน้ำมวลน้ำตรงนี้ก็ยังไหลลงเข้าเมืองนครราชสีมาตลอดครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนคนชุมครับท่านผู้ชมณวันที่หนึ่งตุลาคมครับท่านผู้ชมอัปเดตให้ท่านดูครับว่า สภาพน้ำเป็นยังไงมั่งครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีนักตกปลานะครับแล้วก็พวกหาปลามากันเต็มเลยครับมาดูนะฮะการหาปลา นะครับหลังเขื่อนและหน้าเขื่อนครับท่านผู้ชมครับ สภาพของทางเข้าเขื่อนคนชุมหรือประตูน้ำคนชุมเมื่อวานนี้ท่วมหมดแต่วันนี้น้ำลดลงไปนะครับสภาพน้ำก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ครับเป็นปลาอะไรอ่ะพี่ เป็นปลาอะไรครับ ปลาที่มาตกนี่เป็นปลาพวกไหนอ่ะ ฮะ
เป็นปลาตะเพียนปลาขาว
ไม่ใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่ครับมีเพียงตัว
ตัวหนึ่งประมาณสัก ถึงโลไหมไม่ถึง
นี่ครับมีครับ
อ๋อมีเนาะ ครับก็เป็นโอกาสของชาวบ้านก็เลยมาหาปลาตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมที่หน้าเขื่อนนะหรือหน้าประตูน้ำคนชุมของเรานี่เองครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านไปดูความคืบหน้า ของน้ำท่วมในนครราชสีมาตรงบริเวณมิตรภาพซอยสี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับเอ่อเรามาถึงจุดที่เมื่อวานนี้นะฮะเอ่อ ท่วมหนักก็คือตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมตรงหน้าบริเวณหมู่บ้าน สมบัติธานีครับท่านผู้ชม นี่ครับตรงนี้เป็นบริเวณหมู่บ้านสมบัติธานีที่เมื่อวานท่วมครับท่วมตรงนี้ตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ น้ำได้ระบายลงไปเรียบร้อยแล้ว นะนี่ครับนี่ครับบริเวณหน้าสมบัติธานีครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำได้ ลดลงไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะวันนี้วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่ง ตุลาคมครับท่านผู้ชมดูความคืบหน้าของมวลน้ำนะที่ไหลมาจากลำตะคองครับท่านผู้ชมท่วมนะฮะ ท่วมในส่วนของเอ่อหน้าสมบัติธานีครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะขับรถให้ท่านชมครับท่านผู้ชมว่าความคืบหน้าของวันที่หนึ่ง นะหลังจากน้ำท่วมที่มิตรภาพซอยสี่มาหลายวันแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แหล่งเศรษฐกิจของของใน แหล่งเศรษฐกิจของในส่วนมิตรภาพซอยสี่ก็จะมีอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับเมื่อเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็จะเป็นแหล่งร้านค้านะฮะ ร้านค้าขายของจำนวนมากอย่างเช่นมี ร้านค้าปลีกย่อยของเซเว่น <coughs> ร้านค้าปลีกย่อยของโลตัสที่ตั้งอยู่ในซอยนี้ด้วยก็เจอผลกระทบของมวลน้ำนะที่ไหลเข้ามา ท่วมในซอยมิตรภาพซอยสี่ครับท่านผู้ชม ครับในส่วนตรงนี้ก็ยังท่วมขังอยู่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำก็ยังท่วมขังอยู่นะ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับบริเวณนี้น้ำยังท่วมขังอยู่ครับท่านผู้ชมครับ รถก็ยังไปไม่ได้นะครับ นะฮะเอ่อ เราก็จะกลับรถกันตรงนี้เข้าไปดูความคืบหน้าในซอยตรงที่น้ำเอ่อขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ครับลำตะคองก็ยังเอ่อท่วมอยู่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ครับเราจะมาชมสนามน้ำนะฮะมิตรภาพซอยสี่ครับ นะฮะเอ่อน้ำลดแล้วครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังไม่เต็มที่ นะฮะ รถก็สามารถผ่านได้แล้วนะบางส่วน ที่ครับสภาพของมิตรภาพซอยสี่ ครับต้องกราบขอบพระคุณมากที่รับชมรายการของเรานะครับ พบกันใหม่ทริปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วย เราจะได้มีคลิปใหม่ๆ มาเสนอท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ